ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
ให้กับน้องๆทั้งสองชุดการแสดงด้วยนะครับ และกิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรม
หน้าที่สองน้ำมือคือต้องช่วยกัน อย่าได้เกียจคร้านงานต่างๆนานา นาทรัพยากรที่มี
ผู้ชายร้องไปแล้วเรามาฟังฝั่งผู้หญิงร้องบ้างดีไหม
ถึงจะนำมาว่ากันต่อ ใช่ไหมมันจะเกิดโทษร้ายเข้ามาต่อตี
แก้ไขปัญหาสร้างสรรค์พัฒนาประเทศไทย เอชา เอชา ชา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  น้อยแน่ ว่ากันให้อร่อยไม่รอลา เวลานาทีทุกวันเป็นสิ่งสำคัญที่มีค่าต้องจัดลำดับความสำคัญวางแผนบริหารช่วยกันตรวจตราไม่ ผัดวันประกันพรุ่งควรจะปรับปรุงเรื่องเวลา เวลานาทีเปรียบดังเงินทองเปรียบเหมือนดังของที่ต้องรักษา เพราะฉะนั้นพวกเราควรฝึกฝนจะได้ชื่อว่าเป็นคนต้องเวลา
จะไม่แจ้วกันสักทีแล้วก็ช่วยขยายขยับมาต่อกระทู้สำทับ
แล้วประวัติ
อยุธยาราชภัฏ ที่ยิ่งใหญ่
แล้วยิ่งใหญ่อยุธยาราชภัฏที่ยิ่งใหญ่กว่า120 ปีพี่นี้จะเล่าขอเกิดขัดเกลาครูให้ก้าวไกลพระผู้ดีที่เด่นนอกเป็นที่โด่งดังว่าผิดถูกปลูกฝังสอนสั่งเอาไว้ว่าชี้แนะชักนำตลอดแนวทางสั่งสอนชี้
แล้ว
เป็นอย่างไร
นี่
ว่าเลวไหล มาโรงเรียนซักเพียงหลีกเลี่ยงการสอนเรียน แล้วนักเรียนพี่ก็แอบเนียนขโมยของไปขาย
หยุดเลยหยุดเลย
ยังไง
หยุดเลยไม่ต้องรับลูกคู่อะไรทั้งสิ้น ครูดีของมึงนะจ๊ะ
กูดีนะดีนะฉบับฉันนะ
ครูดีนะขโมยของนี่แกร้องอะไรมันแกร้องเมื่อตะกี้ฟังกี่ทีฉันก็
หัวไป
เรียกว่าเกลือ
ยังไงล่ะ
ใส่กะลาหัวไว้ต้องมาโรงเรียนแต่เช้าและกลับเหย้าเมื่อเย็นละสอนสิ่งให้
ครูเนี่ยเขาบอกว่ามี
โรงเรียนวัดชัยภูมิครับ ไปนะครับจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
ประเภทเดี่ยว งานครุวิชารางวัลชมเชยคนที่สอง รางวัลชมเชยเลิศอันดับสองได้แก่นาย รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศได้แก่นายกาเซียอากา มือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ อันนี้นะครับภาพของคณะครู อีกหนึ่งสาขานะครับจะอยู่ด้านหลังหอประชุมของเรานั่นเองนะครับบูธกิจกรรม ได้ครับเดี๋ยวร่วมขยับมาด้านหน้านิดหนึ่งนะครับด้านบนขยับมาด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ ความทรงจำเนาะของงานครุวิชาการครั้งที่ 12 ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวคณาจารย์คณะครูถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมตามบูธต่างๆด้วยนะพี่เฟิร์ส
แต่ละบูธก็มีของรางวัลนะครับพี่เป๊ก
ใช่ครับแต่รู้สึกบอกได้เลยว่าข้างในเป็นไงครับพี่เฟิร์ส
ไม่ใช่มีแค่ มีแต่ตัวเลขครับ
ตัวเลขใช่ไหม
ตัวเลขเลย
แต่น่าสนใจนะเพราะว่าสื่อกับโครงการพี่เขาเนี่ยรู้สึกทันสมัยแล้วก็สามารถเข้าถึงง่ายเราแบบ
แต่น่าสนใจเพราะว่า ใช่แต่บูธก็ใช้มาหมดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับแต่ละบูธเราไปใช้หมดแล้วถือว่าผ่านประสบการณ์แล้วก็ศึกษาที่ได้รับรางวัลไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ และกิจกรรมของเราเลยครับพี่เฟิร์สที่จัดการว่ามีพระมาด้วยชุดสังฆทานมาด้วย
บูธไหนครับเนี่ย
บูธของสังคมบูธสังคมบางครั้งเขาอาจจะสอดแทรกข้อสอบหรือว่า
ประเภททีมศิลป์สังคมนะครับณห้อง 31125 และห้อง 3119 อาคาร 100 ปีศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ครับพี่เป๊ก
ใช่นะครับซึ่งจะบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีจะไม่ให้น้องๆได้นะคะ
106 อาคารครุศาสตร์ผสมคณะครุศาสตร์ครับพี่เป๊ก
ใช่นะครับสำหรับผู้ที่นักศึกษานะถ้า รักการกดไป ไปร่วมมัธยมศึกษาตอนต้นนั่นเองครับ สำหรับท่านใดที่ตอนนี้อยู่ได้เลยนะครับทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับเป็นของสาขาวิชาการศึกษาพิเศษและการศึกษาภาษาไทยนะครับที่สวยมากเลยเริ่มต้นได้เลยเผื่อว่าในอนาคตน้องๆจะศึกษาต่อที่คณะครุศาสตร์ของเรานั่นเองนะครับ
แต่อันนี้มีต้นไม้เหมือนกันสมมตินะครับ สมมติว่ามีต้นไม้เด็กเขาก็จะพูดว่า tree แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กเขาจะได้ฝึกการสัมผัส แล้วก็ได้ฝึกการที่ว่าเขาเนี่ยแยกแยะประสาทสัมผัสได้รูปด้วยได้คำศัพท์ด้วยใช่ อันเนี้ยคือดีมากครับแนะนำเลย
จะเรียกว่าคล้ายๆบทบาทสมมติได้ไหมหรือว่าตอบได้หรือว่าก็ประวัติศาสตร์
ก็คือเหมือนเป็นการบูรณาการ
อันเนี้ย นี่เป็นสีขาวให้แบบ แล้วแบบให้เด็กมีกิจกรรมระบายสีอะไรอย่างงี้
พระราชาอะไรเงี้ยครับพระราชาจะสวย
ถ้าอยู่บ้านจะอยู่แล้ว ถ้าเราจะหาทางไปต่อเราก็ต้องมีการตอบคำถาม ทดสอบความรู้ เอา เราสามารถเลือกได้ครับว่า ถ้านักเรียนอยากจะไปต่อ แต่ถ้าผู้ใหญ่บ้านคนนี้เขาไม่อยากให้ไป ก็สามารถเลือกได้ว่าเอ๊ะถ้าตอบคำถามผู้ใหญ่บ้านได้เนี่ยเขาก็จะให้ของเราแล้วเราสามารถไปต่อได้ อย่างนี้ถ้าเลือกตอบคำถามปุ๊บ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อ๋อเป็นคำถามทั่วไป
ใช่ครับก็ให้นักเรียนเลือกตอบ
นี่ระดับมอะไรนะ
อันนี้ระดับม.2 อย่างอันเนี้ย คอมพิวเตอร์ Windows 10เนี่ยครูใช้
ใช่ไหม